สวัสดีจ้าทุกๆคน มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องวันดีชาแนลจ้า มื้อนี้ยายวันดีสิแกงหอยขมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สูตรไทภูบ้านข่อยนี่ละ เนี่ย แกงหอยขม อ่อมหอยขมใส่ใบชะพลู หรือว่าใบอีเลิศบ้านข่อยพี่น้อง เอิ้นใบอีเลิศเด้ผักอันนี้ ซื้อหอยมาจากตลาดพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใบชะพลูต่างๆ ทุกอย่างมาจากตลาดทั้งหมดจ้า อันนี้ไฮไลท์ให้เบิ่งก่อน หน้าตาตอนสุกเป็นจั่งซี้แหละจ้าทุกคน แต่เฮาสิมาเริ่มต้นวิธีแกงให้เบิ่งเด้อจ้า ว่าบ้านข่อยไทภูกาฬสินธุ์เขาอ่อมหอยขม อ่อมแบบใด ประการตอนแรก นี่เลยค่ะ เอาหอยขมมาแช่ไว้เป็นคืน คืนหนึ่งพี่น้อง ต่อยก้นบัดนี้ เหลือโตนข่อยบ่ บ่มีเขียงพี่น้องเอ้ย เพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆ บ่มีเขียง ก็เลยเอาอันโคกมัดใส่ถุงซี้แหละ ค่อยๆ ต่อยก้นพี่น้อง ย้านมันอันก้นทะลุ <laughs> ย้านโคกก้นทะลุ คันสิเฮ็ดแฮงก็ได้ เนี่ย ค่อยๆ ต่อยไปแบบนี้แหละจ้ะ จนหมดพุ้นละพี่น้อง ซื้อมาโลหนึ่งพุ้นเด้ ต่อยไปเรื่อยๆ จนหมดพุ้นละจ้า เพราะว่าอันบ่ทันได้ไปซื้อเนาะพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดหวา หลังจากนั้นก็ยีใบยะนางเด้พี่น้อง นี่ขั้นตอนต่อมา ใบยะนางก็ไปอันเก็บอยู่ข้างๆ เฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย สูงอยู่ดอก บ่มีหมามีแมวมาเยี่ยวใส่ดอก <laughs> เก็บมายีเอาพี่น้อง มันจั่งเข้มข้น ในตลาดก็มีอยู่ในถุง ข่อยบ่อยากได้ ข่อยอยากเอามายีเอานะ มันจั่งแบบว่าหอมๆ แล้วก็เข้มข้นตามที่เฮาต้องการเลย พอยีใบยะนางได้ที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เทใส่นี่เลยจ้า สิใส่หม้อก็ได้ หรือใส่อันกระทะก็ได้ พอดีกระทะเฮือนข่อยมันใหญ่อยู่นะ และมันจั่งเห็นชัด ข่อยก็เลยนี่ล่ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า ให้มันเดือดปุ๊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 ดเต็มที่พุ้นล่ะพี่น้อง พอเดือดเต็มที่ปุ๊ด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  ปรุงเครื่องเลยเด้อพี่น้อง นี่ สูตรยายวันดี ใส่ข้าวเบือนำเด้พี่น้อง บ้านข่อยอะใส่ข้าวเบือ แล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่พริก ตำพริก ตำข้าวเบือ ปลาแดก น้ำปลา ชูรส ผงนัว ใส่เข้าไป พอใส่ครบทุกอย่างเรียบร้อย มันเดือดปุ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 ดเต็มที่พี่น้อง ปรุงเครื่องเรียบร้อย นี่ อันนี้ใส่หอยที่เฮาต่อยก้นบางอย่างลงไป ให้รอให้มันเดือดจักหน่อยก่อนพี่น้อง แล้วจั่งใส่ใบอันชะพลูลงไปจ้า สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง บ้านไผบ้านมันหวา อันนี้ก็สูตรข่อยบ้านยายวันดีชาแนล นี่เดือดปุ๊บปุ๊บ นี่ใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะ ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้าจ้า นัวๆ จ้า ส่วนชูรส และก็อย่างอื่นๆ ทุกอย่าง ชูรส และก็อัน เกลือหรือว่าอิหยังอย่างอื่นน่ะพี่น้อง ข้อยใส่เบิดเรียบร้อยแล้วล่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้อง ใบชะพลูใส่ลงไปเลยจ้า ใบชะพลูเสร็จเรียบร้อย รอให้เดือดปึ๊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 ด ชิมแล้วก็แล้วตั๊วพี่น้อง แซ่บตั๊ว โอ้ย เฮ็ดอาหารลาวๆ อีสานอีสานรุ่นยายวันดีชาแนลนี่ แทบสิบ่ต้องชิมพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามั่นใจมากเลย <laughs> กินเองพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บๆจ้า ทุกคนกินนำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ล่ะสูตรข้อย แซ่บขนาดจ้า มาพี่น้อง กินนำกันจ้าบัดนี้ ตอนนี้แหละเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องวันดีชาแนลแหน่เด้อพี่น้อง จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาต่อไป สวัสดีจ้า